สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะวันที่สามตุลาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยหมูนะ นี่เขามีการใส่นี่ใส่เสื้อสีเขียวนุ่นก็ใส่นะคะ เราเป็นเสื้อคู่กัน นี่นะคะ เราก็ไปซื้อของมาเมื่อกี้นะคะ คืออันนี้ไม่ใช่สังฆทานสำเร็จนะ ลืมถ่ายให้ดูตอนที่จัดเมื่อกี้เนาะ ไปซื้อของมานะคะ แล้วก็เรามาจัดเองเนาะ เพราะว่าเสี่ยหมูบอกว่าตอนเสี่ยหมูบวชอะส่วนมากสังฆทานที่ญาติโยมเอาไปถวายก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่ามีของที่ใช้ได้จริงน้อย เราก็เลยไปซื้อของที่พระเขาใช้จริงๆนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเช็ดชู่นะคะ มีมีดโกน มียากันยุง มีผ้าขนหนูผืนเล็กเนาะ มีผงซักฟอกนะคะ พวกซันลงสไลอะไรเงี้ย ธูปเทียนนมนะคะ ยาธาตุนะคะ ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ยาหอมเนาะ นี่เราก็จะไปทำบุญกันนะคะ ทำบุญเป็นวัดแถวบ้านเสี่ยหมูนี่แหละเนาะ เป็นทริปวันเกิดของคุณเขานะคะ สิวเม็ดเบ้อเร่อเลยอ้วน
เหรอ
ก็เดี๋ยวเราไปเดินทางไปทำบุญกันเลยค่ะ ก็หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราไม่ต้องให้เขาเห็น <laughs> ไปค่ะ แล้วเราก็มีน้ำอีกนะคะ หนึ่ง หนึ่งแพ็คเนาะที่หลังรถ เวลาทำบุญสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะทุกคน จริงๆ ตายไปจะได้มีน้ำกินนะ อันนี้เนาะ สมมุติว่าถ้าเสี่ยหมูทำบุญเนาะ ถ้าเสี่ยหมูตายเสี่ยหมูก็จะได้กินนมดีน่านะคะ
โอ้ยปากเสียชิบหายเลย
<laughs> มีสไลด์ล้างจานด้วย ซักผ้าก็มีแฟ้มให้ซักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือพูดแบบหยอกนะ ไม่ได้ให้อยากให้เป็นจริงพูดเล่นๆนะคะ ไปจ้า ดูเขาแต่งตัวสไตล์อะไรไม่รู้เสื้อเขียวกางเกงแดงนี่ <laughs>
ผิดตรงไหนก็มันมีจั่งซี้ก็ใส่จั่งซี้เนาะ
ดูหน้าหน้าของเจ้าของวันเกิดไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารายรับไม่ค่อยมีแต่รายจ่าย นี่แหละก็หลังจากวันที่สามตุลาคมนี้นะคะ เงินก็จะไหลมาเทมา
สา
ทำกิจ เอออย่าปล่อยอย่าปล่อยพวงมาลัย
ธุ
<laughs> ทำกิจการอะไรก็รุ่งเรืองนะคะ รุ่งโรจน์ มีแต่เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮงปังปังปังคือในหนังแบบเฮงเฮงเฮงปังปังปังสักพักยิงกันปัง
<laughs> บริการหน้าหักหรือเปล่า
เออ
ที่เราไปดู แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะเข้าเมืองเนาะไปเปิดหูเปิดตานิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นทริปวันเกิดนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างเนาะไปจ้า เมื่อไหร่จะถึงวัดเนี่ย
ห่วย
ท้อง ท้องฟ้าสวยๆค่ะทุกคนวันนี้
ขี่รถไปขี่เครื่องบิน
อ๋อเหรอ นี่มันอ๋อมันจะเป็นชุดชุดแบบอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อมาเนาะเป็นถุงอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะมัดโบให้เสร็จสรรพสวยค่ะ สวยน่ารักเชียว
ไปถวายกุฏิเพิ่นเลยบ่
อ่ะฮะ
เยี่ยม
ไม่ใช่แก ถ้านอนภาษาพระเขาเรียกว่าอะไรนะ
จำวัด
เออจำวัดเราเหรอ พวกแกเพลตอนสิบเอ็ดโมงใช่ไหม โอ้ทุกคนข้าวสวยมากเลยนะคะแต่ย้อนกลับไปดูข้าวตัวเองโอ้โห
เออหม้องนี้คือเขียวดีแต่ว่า
สวยมากแบบเสมอกันเลยอ่ะ
โอ้ยหญ้าคือกันล่ะเบิ่งนี่
เออไม่อันฝั่งเมื่อกี้ไงอันนี้ก็กระหลองกระแหลงเหมือนกันเลยนี่ โอ้ดูฝั่งนี้สิ
ฟังพี่น้ำถึงไหมน้ำมันไหลมา
ก็เราก็ไม่ได้ไปทำบุญนานแล้วนะคะทุกคนเมื่อวานนะคะเป็นวันออกพรรษาเนาะก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่านุ่นก็ทำงานอยู่ที่น้องกีเสี่ยหมูก็ซ่อมรถเกี่ยวทั้งวันเลย วันนี้ก็ต้องซ่อมนะคะแต่ว่า ก็จะขอให้หยุดหนึ่งวันเพราะว่า ต้องหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะทำแต่งานมันก็เหนื่อย ไปไปไป
ทำไมเปื้อนจังแถวนี้
นี่นะคะก็ ถึงวัดแล้วนะจ๊ะ โอ้โหขับเบาๆหินกระเด็นใส่รถ
ซื้อมาใส่ตัว
อืม
นี่สีใหม่ก็ได้
ที่อย่างนี้ซื้อมาใส่ที่เมื่อวานขับออกไปรับเขาแมงบินตำกระจกนิดเดียวโอ้โห ถึงวัดแล้วจ้าทุกคนมาเอาบุญด้วยกันนะคะ ร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกัน
เอ้า แม่นหลวงพ่อฉันเพลอยู่ติ อุ้ยบ่แม่น
ไม่ใช่อันนี้ก็กำลังสร้างศาลา ใหม่
นี่เด้เพิ่นนอนอยู่นี่เด้
ให้เพิ่นหดน้ำมนต์ให้น้ำได้บ่
อืมหลวงพ่อนี่เพิ่นบ่รดน้ำมนต์เนาะ
จะมีน้ำไปหยาดไหมเนี่ยอ้วน ไปค่ะ
บ่มีแล้ว บ่บ่มีขวดใหม่แล้ว
ปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธัมมาวัฏันติ
นี่นะคะเราก็กำลังจะ ไปหยาดน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าเออ นุ่นอยากให้เสี่ยหมูหยาดที่ต้นโพหรือต้นไทรเนาะ ก็เลยให้เดินมาหยาดที่ต้นไทรนะ ก็จะกลับไปลาหลวงพ่อเนาะ มาหยาดต้นไทรนี่แหละ จะไม่ยกมือสาธุเลยเหรอ
ไป
ไปค่ะ เราไปลาหลวงพ่อแล้วก็กลับกัน ก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ เสื้อสวยจังเลยอ่ะเธอ
โอ้แน่อยู่แล้วของมัน
<laughs> ช้าง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลาหลวงพ่อเนาะ เราก็จะกลับ นี่นะคะ แผนที่จะพากันมาดูดูนงดูหนังก็เฟลค่ะ ไม่ได้ดูจ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูวันหลัง
เพราะว่าวันนี้
ซ่อมรถเกี่ยวเสร็จก่อน
เพราะว่าวันนี้รีบนะคะ ก็ต้องมาจ่ายงวดรถเนาะ แล้วก็มาซื้ออะไรไปทำรถเกี่ยวต่อด้วย ก็เลยเฟลค่อยมาดูครั้งใหม่นะคะ แต่ประเด็น ประเด็นก็คือจะมาดูหนัง Wonder Woman สอง นะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันถึงเลื่อนมันฉายนะคะ เป็นเดือนธันวานะ ที่นุ่นแชร์ตอนนั้นก็คือมันบอกว่าหนึ่งตุลา
เอ้า มันจะเลี้ยวปะวะไอสัตว์มาสแรงเลย
โอ้ย ก็ไปซื้ออะไรต่อค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยสวยทุกคนไม่รู้ทำไมสวยมากเลยดูสิ ก็เราก็ตอนนี้เราก็ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนเดินให้ดูเพราะว่าคนเยอะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยจ้า
เอาโค้กกินเป๊ปซี่มากินหน่อย เออซี่มาดูหน่อยหิวไม่ซื้อมีดโกนหนวด
เอาแล้วเมื่อเช้าทำไมไม่ซื้อตอนที่ไปซื้อสังฆทาน
ไม่เอาแต่ใบมันนะ
ไปจ้ะ
ไอ้ยินเหล็กสีเหลืองๆอ่ะใบมัน
กลับบ้านกัน นี่นะคะก็ต่อจากเมื่อวานเนาะที่บอกว่าจะไปเป็นทริปไปเที่ยวนะคะ ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าติดซ่อมรถเกี่ยวเนาะอืมสองคันเนาะปีนี้ก็คือ ก่อนจะลงเกี่ยวก็ซ่อมเนาะเกี่ยวเสร็จก็ต้องซ่อมอีกเออมันก็หมดเงินเยอะอะนะ
น้ำตาน้องเอ๋ย
ก็ยังไม่เสร็จนะคะนี่
ทอดพอคอยข้าน้องลัง
เมื่อคืนก็ซ่อมกันจนถึงดึกนะ
ฮักน้องเศร้าถึงเขาพัง
เดี๋ยวมีความสุข
สู้สมทางโอ๊ยใจกระดุย
<laughs> ส้มน้ำหนา
เอาไม่แป้นปีกด้วยก่อนกีตาร์ไฟอย่าหัวมันถือเล็กนี่นะอุ้ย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 
ป้าไปซื้อของไป อืม คนดูเขากำลังคันนู้นเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ทำ
คันนี้เหลืออะไร
คันนี้ก็เหลือเอาเสามาใส่ไง
เอาก็เหลืออีกคันหนึ่งอยู่คันนะ
เออ
โอ้ บ่เตียวบ่เตียว ดูจักอะไรเป็นอะไรหรอกทุกคน ตอนนี้
ก็รอพี่ตาเอาเสามาเอง
ตอนนี้ที่บ้านคือแบบรกรุงรังมากอะดูสิ
หาที่เดินไม่มีแล้ว
อืมจักอะไรเป็นอะไรดู ดูนี่ มึงนี่ หลายอย่าง หลายผลจนว่าหกอ่ะ คุณนะ รถเยอะจนไม่มีที่จะจอดแล้วค่ะ เรามาดู ลูกชายเราหน่อย ก็ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี นะคะที่ ติดตามเสี่ยหมูเนาะก็จะรู้ว่า เราจะขายนะคะ ใจหายเหมือนกันนะทุกคนถ้าจะขายถ้าเสี่ยหมูแบบมีคนมาซื้อแล้วก็ขายได้จริงๆเนาะ ว่าจะเอาเงินไปหมุนนะคะไปต่อทุนเนาะ ก็ที่แรกนุ่นก็บอกเสี่ยหมูว่าไม่อยากให้ขายเลย แต่ก็ ชีวิตคนเราเนาะทุกคนมันจะหยุดอยู่แค่แบบ ขับรถขนดินเป็นลูกน้องเขามันก็ ไม่ได้เนาะเราต้องหา อะไรที่ทำแล้วมั่นคงเนาะเป็นกิจการ ทำให้อนาคตข้างหน้ามันดีขึ้น ก็ต้องยอมขายนะคะ ก็คือรถคันนี้นะ คือนุ่นอยู่กับรถคันนี้มาตั้งแต่แรกๆที่คบกับเสี่ยหมูเลยเสี่ยหมูออกรถมาได้ประมาณ ปีหนึ่งมั้งอืม แหละแล้วนุ่นกับเสี่ยหมูก็คบกันนุ่นอยู่ตั้งแต่ โลนเลยอะไม่มีอะไรมีมีไฟมีมีไฟแถวเดียวข้างบน กระจกก็ไม่มีอย่างนี้นะไม่ได้มีเยอะอย่างนี้สมัยที่เสี่ยหมูใส่เสาธงผูกผ้าพีชอะ สีเขียวสีแดงอะไรไม่รู้ อืม แล้วพอถึงวันนี้เนาะมีทุกอย่างแบบ ก็คือเจ็ดห้านะคะต่อรองได้ อะไรครบเนาะ ถ้าขายได้ก็ขายนะคะแล้วได้ราคาดีเนาะเพราะว่า คือแบบ รถคือแต่งมาหมดแล้วไงทุกคน ก็เห็นเสี่ยหมู เห็นเสี่ยหมูโพสต์ลงเฟซนะคะก็ มองมองรูปรถไปแล้วก็ร้องไห้ทุกคน คือแบบถ้าใครไม่ได้มาคุกคีเนาะไม่ได้มาอยู่ก็จะรู้สึกว่าโอ้มันไม่ขนาดนั้นหรอกจะร้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มันเป็นความผูกพันเนาะ ดู อันเนี้ย คือทุกอย่างที่เสี่ยหมูทำอะนุ่นมีส่วนร่วมช่วยหมดเลยนะ ตั้งแต่ทำราวข้างล่าง นุ่นเป็นคนใส่ไฟ นุ่นเป็นคนช่วยจับ นุ่นเป็นคนเช็ด ช่วยล้าง ถึงจะทำอะไรได้ไม่เยอะใช่ไหม แต่คือแบบช่วยอะ แล้วมันก็แบบ เออ มันอยู่ด้วยกันมานานอะเนาะ เจ็ดปี นุ่นกับเสี่ยหมูคบกันได้เจ็ดปี รถคันนี้ก็ เอ้ย นุ่นกับเสี่ยหมูคบกันได้ประมาณหกปี หกปีกว่าเนาะ แต่รถคันนี้เจ็ดปีแล้วค่ะ อืม ก็นั่นแหละเนาะ ก็ เฟลค่ะ วันเกิดเสี่ยหมูปีนี้เนาะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าติดซ่อมรถเกี่ยวนะคะ ก็ภาระเยอะเนาะ ก็ที่แรกว่าจะไปดูหนังกัน ก็ รีบ ก็ถ้ามีโอกาสก็ค่อยไปดูก็ได้เนาะหนัง เห็นไหมนอนอยู่ตรงนั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามนะคะ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องหกล้อให้ฟังเนาะ ถ้ามีคนซื้อหรือว่าขายได้อะไรยังไงนะคะ ก็บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ